ตู้ประกอบอ่ะน่าจะเป็นตู้พวกนี้แหละแม่ เนี่ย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 เรามาเลือกซื้ออ่ะแม่พ่อก็อยากมาเห็นของจริงแบบนี้แหละ
อยากเห็นวัสดุของจริง
อ่าอันนี้มันก็ถือว่าโอเค
ก็ว่าเขาใช้วัสดุอะไรอะไรอย่างนี้
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้นะพ่อฐาแม่เดือนนะครับออกมาหาซื้อตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพื่อจะไปไว้ที่บ้านสวนนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะปลูกบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันสิ้นเปลืองนะแม่เนาะ
เราหางบประหยัด
<laughs> จะบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ว่างั้นไปซื้อทงซื้อที่ทำบ้านสวนตังค์หมดแล้วนะครับก็เลยมองว่าถ้าเราปลูกบ้านนะแม่อนาคตอ่ะมันเกิดวันนึงเราต้องมีเหตุที่จะต้องขายที่หรืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอาบ้านออกมาไม่ได้แล้วก็เงินที่เราปลูกบ้านไปมันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาคิดกันตารางเมตรละ หมื่นห้าพัน แล้วแม่ลองคิดเด้โอ้โหหลังนึงหลายแสนมากนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
เราขอไม่ปลูกบ้านแล้วกันนะครับในที่แปลงนี้แล้วก็เลือกที่จะไม่เลือกใช้น็อกดาวน์ด้วยนะครับอยากได้เป็นตู้คอนเทนเนอร์แทนขนย้ายสะดวกและแข็งแรงนะครับแค่นั้นเองก็เลยวันนี้มาดูที่บริษัท
อืม อืม ค่ะ อืม แคร์บอยค่ะ
อยู่ที่ไหนครับแม่
อยู่ที่ชลบุรีค่ะ
ใช่แล้วนะที่นี่ก็มีตู้คอนเทนเนอร์เยอะแยะมากมายให้เราได้เข้ามาเลือกนะครับ
ใช่ หลายแบบ อืม
วันนี้ก็เนี่ยเรียงกันอยู่เต็มเลยครับทุกคนดู
โอ้ เยอะจัง
สีเหลืองสีแดงสีชมพูสีเขียวสีเทา
สีส้ม
สีส้มสีน้ำเงินเนี่ยดูนะครับเต็มไปหมดเลยแล้วก็แอบมีสีขาวอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ
ใช่
วันนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูเมื่อกี้ขออนุญาตเจ้าของเขาละนะครับชื่อเจสุเจสุบอกว่ามาดูเลยค่ะชอบตู้ไหนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจัดการให้
อืม ได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากฝั่งโน้นก่อนแม่เขาบอกว่ามันจะมีตู้ประกอบกับตู้คอนเทนเนอร์จริง
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวมาเดินดูกันตู้ประกอบอ่ะน่าจะเป็นตู้พวกนี้แหละแม่เนี่ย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 เห็นไหม
อ๋อ
ตู้แดงอย่างเงี้ยตู้ประกอบ
อันนี้คือตู้จริงนะ
ตู้จริงใช่ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่แบบจริงๆอ่ะของจริงเลยแม่
อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตู้ประกอบแล้วแหละนี่ตู้ประกอบอ๋อพวกโครงสร้างอะไรอย่างงี้อ๋อมันไม่เหมือนกันแม่เอออันนี้เป็นตู้สีแดงนะครับ
ค่ะ
ตู้พวกนี้มันจะกว้าง
อืม
หกเมตรลึกสองเมตรสี่สิบสี่
ค่ะ
หรือตู้ยี่สิบนั่นเองบางคนเรียกตู้ยี่สิบตู้สี่สิบนะครับอันนี้จะเป็นตู้ยี่สิบนะครับสวยนะแม่นะ
ใช่
อ่ะลองเข้าไปดูด้านในกันก่อนดีกว่า
แต่ฐานมันก็โอเคนะ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเป็นตู้ที่เขาทำไว้นะครับแล้วเผื่อลูกค้าแบบเอ้ยบอกว่าอยากปูพื้นอยากติดไฟอยากบุกันร้อนก็สามารถแยกได้
เหมือนเป็นตัวอย่างว่างั้น อืม
ใช่ถูกต้องแล้วแม่แต่ตู้นี้ก็สวยนะเข้ามาข้างในก็ดูเรียบร้อยดีนะ
คือเข้ามามันไม่ได้โคลงเคงนะ มันแน่นนะ
อันนี้แค่พื้นพื้นไม่อัดตู้นะ
ใช่แต่อันนี้เขายังไม่ได้ปูนะไม่ใช่ไปสภาพนี้นะ
อ่าฮะ ไม่ไม่มันต้องติดกระจงกระจกอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ เหมือนตัวอย่างอ่ะ เออ
ใช่ครับ
ประมาณแนวประมาณทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมถูกต้องนะครับภายในแม่เขาบอกว่าจะเอาสีอะไรก็ได้อยากได้สีดำสีเหลืองสีเขียวแล้วแต่เราแต่สีขาวน่าจะเหมาะสุด
ใช่ ไอ้ที่มันเป็นช่องๆเนี่ยคือช่องกระจกนะแล้วมันมีแบบไม่เหมือนกันนะฝั่งนู้นเป็นสี่เหลี่ยมเห็นปะ
หมายถึงว่าช่องกระจกใช่ไหมมันจะเป็นแนวตั้งกับแนวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแบบฝั่งโน้นนะ
ใช่ใช่ อ่า เลือกได้นะเออว่าจะเอาแบบไหนอะไรอย่างงี้
ครับ นี่ถ้าจริงๆเราบ้านสวนนี้เราเหมาะกับสีแดงไหม
เออ
ไม่เหมาะนะ
ไม่เหมาะหรอก
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะทุกคน
อ่านี่สีเหลือง
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นตู้สีเหลืองนะครับนี่เลย
อ่า
สีเหลืองนี่ก็จะเป็นตู้อ่าหกเมตรแม่ เหมือนกันนะครับ
ใช่
ก็อย่างที่บอกครับฝั่งโน้นนะสีแดงดูทรงหน้าต่างจะเหลี่ยมๆแนวยาวฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
อ่า แต่ฝั่งนี้
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันแม่ ก็เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นเสาสีดำนะครับ
อืม
อ่าตัวตู้ภายนอกสีเหลืองแล้วก็ภายในก็สีขาวนะครับ
อันนี้ต่างกันแค่ตรงช่องกระจกช่องประตู
อันนี้มันเหมาะกับการทำแบบเป็นห้องคาเฟ่หรือว่าห้องนอนหรือตู้ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแม่
หรือไม่ก็ขายพวกกาแฟแล้วก็เปิดหน้าต่างยื่นอย่างเงี้ย
ใช่แม่เป็นตู้ตาม ตามเขาเรียกอะไรนะตามลานต่างๆอ่ะเนาะ
ใช่
ตู้นี้เหมือนห้องพักเลยเขาตัดครึ่งปะเนี่ย
เออ
เนาะมันตู้มันสั้นผิดปกติ อันนั้นมันหกเมตรนี่น่าจะสามเมตรกว่าเลยแม่
เออ
เฮ้ยแม่
ทำไม
ตู้นี้สวยอะสีเทา
เออ
เฮ้ย เอาให้ทำครัวไหม อันนี้ติดกระจกแบบใสหมดเลยแม่น่าจะร้อนดีจัง
อืม
<laughs> แม่บอกหมดแรงเลย
หมดแรงเลย
ไม่แต่มันเป็นดีไซน์ไงแม่
ถ้าทำห้องครัวต้องไม่มีกระจกพ่อ
นี่พ่อจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
นะ
เนี่ยนะเอาไว้ทำร้านตัดผม
อ๋อเออได้
น่ารักนะแม่ เนาะ
หันไปทางโน้นไง
เออเป็นร้านตัดผมนะ
อืม
มุมนึงให้ลูกค้านั่งเป็นเขาเรียกอะไรนะแม่โซฟาเป็นตัว L แล้วเสร็จก็ไปตัดผมด้านในอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่
หรือทำเป็นอ่าพวก คาเฟ่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าหรือไม่ก็วางไว้แล้วยื่นออกไปเห็นทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยนะแม่นะ
ค่ะ
มองวิว take view นะครับ
อันนี้สีส้ม
อุ้ยอันนี้อันนี้กระจกกลมนี่น่าจะมาแนวรีสอร์ทเปล่า
นี่
อ่านี้จะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้กระจกกลมนะครับภายในก็เหมือนกันนะทุกคนตู้นี้ก็จะเป็นตู้ หกเมตรนะครับอันนี้จะเป็นสีส้มนะ
ค่ะ
เนี่ยมีความหลากหลายนะที่นี่อ่ะ
มันแค่แบบดีไซน์ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ใช่
ใครอยากได้แบบรูปทรงก็แบบวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็บอกเขาได้
เนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูตู้นี้ดีกว่าอันนี้สีน้ำเงิน
ตู้ สีน้ำเงิน
เดี๋ยวมาดูทางนี้แม่อันนี้แสดงว่ามีห้องน้ำเขาเดินระบบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเข้าทางไหนเอ่ยอ๋อทางนี้เข้าได้แม่ เฮ้ยหลังนี้ตู้หกฟุตเอ้ยตู้หกเมตรนะครับ
เอาห้องน้ำไม่เหมือนกันพ่อ
ไหนขอดูหน่อยเฮ้ย อันนี้มันจะมีทางเข้าตรงนี้หลบเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะมีตู้อยู่ตรงนี้
อ่า อืม
เฮ้ยอันนี้ดีไซน์ดีนะแม่นะ อันนี้เขาจะบุเรียบร้อยนะวันนี้บุบุละอันนี้เขาบอกว่าถ้าบุอย่างเงี้ย มันจะเป็นฉนวนกันความร้อนอยู่ด้านใน
อืม
หรือว่าเป็น พี ยู พ่อไม่แน่ใจนะอันนี้อันนี้พ่อถามไม่แน่ใจนะครับแล้วก็นี่เลยจะมีห้องน้ำให้อ๋อห้องน้ำนี่คือปูกระเบื้องนะครับทุกคน
แล้วอันนี้มีกระจกสองฝั่งนะพ่อ
ไหนแม่
นี่
อ๋อ
เพราะตู้อื่นอ่ะฝั่งนี้ไม่มีไม่มีหน้าต่างนะ
เฮ้ย ใช่มันจะทึบฝั่งหนึ่ง
ใช่แล้วไม่มีระเบียงด้วย
อ๋อนี่เลยทุกคน
เออ
มีระเบียงด้วย อันนี้ เหมือนยื่นลงมาริมน้ำนะแม่นะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้น่ารักดีไซน์ดีนะครับ เออเขาทำดีนะอันนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกตู้แท้แม่เพราะมันมีฝาประตูด้วยนะครับดูถ้าตู้แท้เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเขาจะมีเขี้ยวลงเขี้ยวล็อกนะครับ
อืม อันนี้ เหมือนเปิดฝาตู้ออกมาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อ๋อตรงนี้ทำเป็น
ระเบียง
อืม
ดีไซน์ดีอยู่นะแล้วภายในแม่ดูดิ เอ้ยกว้างนะครับทุกคน เนี่ยบางทีเวลาเรามาเลือกซื้ออะแม่พ่อก็อยากมาเห็นของจริงแบบนี้แหละไม่ใช่ว่าแบบดูในรูปแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้การที่เรามาดูอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออทรงนี้ก็สวย
อยากเห็นวัสดุของจริงก็ว่าเขาใช้วัสดุอะไรอะไรอย่างนี้
อ่าอันนี้มันก็ถือว่าโอเค ใช่ครับแต่ตู้นี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเขาต้องเก็บงานอีกนะครับแต่ถามว่า
อืม ใช่
ให้ดูเลยว่าเออแบบประมาณนี้นะมันก็สวยมันก็ตอบโจทย์
อืมเขามีหลายแบบ
ใช่ไอ้ตู้ที่เห็นบุบๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือตู้คอนเทนเนอร์มือสองนะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของเขา มันต้องอย่างนี้แหละแม่มันต้องแบบบุบบุบบูบี้นี่แหละ
ใช่ ถ้า ถ้าแบบใช้ตู้มือหนึ่งอ่ะมันจะแพงกว่านี้อืม
ใช่
มันอีกราคาหนึ่ง
อ่ะเอาละ นี่นี่นี่อันนี้แม่เวลาปิดประตูมันปิดได้จริงนะก่อนที่เขาจะเอามาทำแบบนี้นะ
อืม
อืมเนี่ยมีเสาแล้วก็ตู้นี้
อ่า
จะ ดีไซน์แบบนี้เลยแม่ ข้างในก็มีห้องน้ำ
อ๋อ
มีห้องน้ำด้านในพ่นสีขาวอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีระเบียงตรงนี้นั่งนั่งกินกาแฟได้นะเนี่ย
อ่าใช่ใช่
นั่งจิบชาจิบกาแฟนะ แล้วก็ประตูตรงนี้น่าจะเป็นประตูบานสไลด์แม่
อันนี้แม่ว่าน่าจะประกอบเพราะมันไม่มีประตูเปิดออกมายื่นเหมือนตัวเมื่อกี้
ใช่ตู้ตู้ประกอบ แต่อันนี้มาแนวสไตล์อะไรรู้ป่ะรีสอร์ท
อ่าเข้าไปดูไหม
นะแม่เนาะ เหมือนกันเลยแม่กับตู้โน้นเลยแต่ว่าทางเข้าเขาจะอยู่ฝั่งนี้เขาจะไม่มีเข้าด้านข้าง
อ๋อแล้วมีห้องน้ำเหมือนกัน
ใช่ห้องน้ำอยู่ด้านในนะครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้นะเข้าฝั่งด้านหน้าไม่มีประตูด้านข้างคือดีไซน์แต่ละตู้ ไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเลยนะที่เราดูมาเนี่ย
อ่า แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคดีนะ
บางตู้ก็มีนู่น ข้างบนดาดฟ้า
ไหนโอ้มี terrace ด้วยทุกคน
นั่น ใช่
เดี๋ยวเราไปดูสีชมพูกับสีเหลืองนะครับ อ๋อสองตู้นี้แม่มีทางบันไดขึ้นนะครับ
อืม
ไปด้านบนนะครับ เออหน้าต่างก็ไม่เหมือนกันนะแม่สีเขียว
ใช่ปิดเปิดไม่เหมือนกันด้วย
ใช่อันนี้เป็นตู้ขึ้นด้านหน้า
อ่าฮะ
ทางเข้านะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ มา นี่ ทางเข้าโอ้ยแม่อย่างนี้เขาแนวไอ้นี่แล้วรีสอร์ทแล้วแม่
อ๋อบ้านพักอะนะ
ใช่นี่ไงเชอร่า บุเหมือนเป็นบ้านนะครับภายในแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านในนะครับ
ค่ะ
ทางเข้าก็เข้าทางนี้ได้แล้วด้านหน้าเขาเปิดโล่งน่าจะมีระเบียงแหละเพราะว่า
อ๋อ
ใช่ไหม ด้านในเนี่ยมีไอ้นี่ด้วยนะ ห้องน้ำ
อืม
แล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็น terrace นะครับขึ้นไปเดินได้นะครับ ห้องนี้ห้องนี้ดีไซน์ดีอ่ะแม่ นี่ หน้าต่างเขาเป็นวงกลม
อ่าแล้วนี่ก็มีหน้าต่างแบบนี้ด้วย
<laughs> ไอ้นี่มัน มันเหมือนตู้แบบตู้ขายของอะแต่จริงๆไม่น่าใช่นะ แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างนี้นะแม่นะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
นี่อันนี้
อ๋อเปิดบานพับไม่ใช่บานสไลด์
ไม่ใช่ อ่า
ออกแบบไม่เหมือนกันอีกแต่ละอันนะครับ
ใช่แล้วฝั่งนู้นก็มีอีกหน้าต่าง
อ่า
เออ
อ๋อเป็นกลอนแม่หน้าต่างเขาเป็นกลอนแบบนี้
พูดง่ายๆอยากได้หน้าต่างแบบกี่บานอ่ะบอกเขาเลย
เนาะเดี๋ยวเขาจัดการให้ได้นะครับแล้วก็นี่เลย
เออ
มีบันไดนะครับขึ้นไปด้านบนอันนี้เพราะว่าแบบเหมือนแถวเขายงเขาใหญ่อะไรเงี้ยที่ตั้งแล้วไปนั่งเล่นข้างบนอ่ะ
อ่าใช่
สายปาร์ตี้อะไรอย่างงี้นะอืมอ่ามาต่อไปนะครับจะเป็นตู้สีเทา
อืม
ตู้นี้นะครับตู้นี้เสร็จแล้วมั้งแม่เขาเก็บเก็บสีพวกนี้แล้วด้วยเนี่ย ปกติท่อพวกนี้มันจะเป็นสีฟ้า
ยังไม่เสร็จค่ะ
นี่เขาเก็บสีแล้วไงให้มันเป็นสีเทาแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูตู้นี้นะตู้นี้จะเป็นตู้หกเมตรนะครับหน้าต่าง มีด้านข้างประตูเข้าอยู่ด้านหน้านะครับ
อืม
อ่ามีห้องน้ำด้วยนะครับ เป็นห้องน้ำที่ ติดตั้งเรียบร้อยนะแต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บงานนะตู้นี้นะครับ
ใช่
อันนี้ไม่ได้เปิดไว้แบบนี้นะจะเป็นกระจกสองชั้นแล้วด้านในเป็นมุ้งลวดแม่เขาออฟติดไว้นะครับเปิดไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆพวกแงะออกไปแล้วปีนเข้ามาไม่ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เอาแบบปิดแน่นหนาอยู่
อ่า
อื ม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะแม่นะ
ใช่
แม่ว่าเล็กไหมตู้
ไม่เล็ก
แม่ว่าเรานอนได้ไหม
นอนได้เพราะมันกว้างเท่าไหร่สองเมตรสี่สี่เราสูงไม่ถึงสองเมตรเลย
แม่สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าห้า
โอ้โหยังเหลือเพียบ
เหลือเป็นเมตร
เออเอาเบสเวย์ที่เราไปกางเต็นท์น่ะมาปูนอนก็ได้เป่าลมปุ๊บนอนกันเลยเนี่ยล็อกละคนล็อกละคนนะครับเนี่ยถือว่าโอเคนะ
อ่า ใช่ แล้วก็ ติดแอร์
ใช่ไหมแม่ติดแอร์ด้วยนะครับ เราก็อยู่ได้แล้วนะ
ใช่
แล้วไม่ใช่ว่าเราซื้อตู้แบบนี้ไปเสร็จปุ๊บเราวางไว้กลางแดดไม่ใช่เราจะทำหลังคาปิดทับ
อ่าฮะ
แล้วก็ยื่นระเบียงข้างหน้าอีกสามเมตร
ค่ะ
เอาไว้ให้มันกันแดดกันฝนมันก็อยู่สบายนั่นแหละนะครับเมื่อกี้ก็ได้สอบถามมาเขาบอกว่า
อืม
ตู้สีขาวฝั่งโน้นยังว่างอยู่
อ่า
ยังไม่มีเจ้าของพ่อว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าเพราะจริงๆอ่ะพ่อเองก็อยากได้ตู้ขาวขอบดำเพราะว่าห้องน้ำเรามันสีขาวเสาดำก็มาสไตล์โมเดิร์นเหมือนบ้านเราแหละ
อ่ะไป อืม ค่ะ
ที่เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ตัวบ้านสีขาวเสาดำเป็นโมเดิร์นนะครับนี่เลยนะครับ
อันนี้สวยนะ
ก็คือตู้นี้เลยนะครับ คือมัน
อืม
มันสวยดีนะแม่นะ
มันเท่
มัน มันได้อะครับ
ใช่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ก็ตัวตู้เองนะครับก็จะเป็นตัวสีขาวนะแม่เนาะ ตู้ขาวเสาดำนะครับ สวยนะ อุ้ยมันโอเคอยู่นะแม่
อืม
นี่เขากำลังทำระบบห้องน้ำอยู่นี่ไง วางธงวางท่ออยู่นะครับนี่ตู้นี้สวยมากเลยนะครับ อ๋อนี่เขาเริ่มติดกระจกแล้วนี่แม่ เหลือแค่บานสไลด์ยังไม่ได้ติดใช่ไหม นี่เลยนะครับ อ๋อด้านหลังไม่มีอะไรเลยแม่ปิดทึบนะครับ
ใช่
โดยรวมสวยอยู่นะ
ที่ดูดอากาศด้วยนะ
เออไปเดี๋ยวเข้าไปดู ตู้นี้เป็นตู้หกเมตรนะครับ สวยไหมแม่กระจกเขา
อืม
สีดำนะ
ค่ะ
แม่เดือนถูกใจนะครับ แล้วก็ประตูหน้าก็เป็นกระจกดำแม่ไว้สไลด์นะครับ
อืม
ถือว่าดีไซน์ดี ตอนนี้พี่ช่างกำลังทำงานอยู่นะ ขออนุญาตชมนะครับ ไปแม่เดี๋ยวเข้ามาดูก่อน
โอ้ข้างในสวยนะจ๊ะ
ดีไหม
ดี
เฮ้ยไปจับสายไฟนะ <laughs> ช็อตอยู่ไหมพี่
ยัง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 ไม่ได้จำเข้า
อ๋อ ใจหายแวบเลยชี้ไว้ <laughs> เดินเกี่ยวไว้นี่ร้องเลยนะ อ่ะตู้นี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะแม่
อันนี้ต้องปูกระเบื้องก่อน
เฮ้ย เข้ามารู้สึกว่ามันไม่ร้อน
เออ
รู้สึกไหม
ใช่มันแบบ
มันบุหรือเปล่า เพราะว่าเขาบุพื้นผนังไว้เปล่า
อืม
เนาะ แล้วก็กระจกนะครับ อันนี้มันจะไม่ใช่บานกระทุ้ง มันจะเป็นบานฟิกนะครับทุกคน แต่สวยนะทรงนี้เพราะว่าสวยดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ
ไฟเอยเขาก็เก็บดีนะดูดิ
งานไฟเหรอ
ใช่เลยใส่กล่องเก็บเรียบร้อย
อ๋อ วางรางไม่ปล่อยเลอะเทอะ
เออ ใช่เดี๋ยวรอวันที่เขาไปติดตั้งเดี๋ยวเราถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตู้ของเราอ่ะจะสวยขนาดไหนเออ
อ่า อ่า โอเค ตู้เนี้ย อ่า ยังไม่มีเจ้าของ แต่เดี๋ยวเราจะเอาตู้นี้แหละ เมื่อกี้ก็แอบไปคุยๆมาหน่อยแล้ว
อืม
ก็เลยพามาดูรีวิวนะครับทุกคน ตู้นี้แหละ
อืม
ชอบนะครับ สวยดีนะครับ อ่า นี่สวิตช์ไฟนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ
ค่ะ
อ๋อ กรอบเขาใส่แล้วแม่เขายิงเรียบร้อยนะครับ
ใช่
อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ อ๋อ มีเบรกเกอร์ให้ด้วย
อืม
นี่มีเบรกเกอร์ให้ด้วยนะครับ
ใช่เพื่อความปลอดภัย
โอเค ถือว่าดีมากระบบไฟนะครับ เดินสวยนะ มีกล่อง มีอะไรให้เรียบร้อย อันนี้ อ๋อ พัดลมดูดอากาศ
ใช่
แต่นี่คือยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะ ระบบไฟคือเดินดีมากแม่
อ่าแล้วก็จะติดแอร์ด้วย
ตู้นี้เดี๋ยวมีแอร์ด้วยนะครับ ว่างั้นแอร์น่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้สวิตช์ห้องน้ำนะครับ นี่พี่ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้ภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเป็น อ่า ซิงค์ล้างหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวมีชักโครกนะครับ แล้วมีฝักบัว โอ้โห เรียบร้อยเลย ครบเสร็จจบทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่
เฮ้ย ดีมากเลยแม่
อืม
ว้าวเลยนะ
คือที่ไม่ชอบคือแบบเรายืนอยู่อ่ะมันไม่โครงเคงไง
อ๋อ เวลาเดินแล้วมันไม่
มันแน่น
อ๋อ พื้นมันแน่น
ใช่
สเปคน่าจะหนามากเลยนะแม่พื้นเนี่ย
อ่ามันแน่นคือแบบเดินแล้วมันไม่อยู่ไว้อ่ะเออ
อืม ถือว่าโอเคใช่ไหม
ใช่
ได้เลยนะครับ แอบสงสัยอ่ะ มีไฟข้างหน้า แล้วเวลาเปิดมันเปิดตรงไหนก็ เห็นไหม <laughs> พี่ไฟข้างหน้าสวิตช์เราไว้ตรงไหนอะครับเนี่ย
สวิตช์สวิตช์ตรงนี้ครับ เนี่ย
อ๋อ ดูอันนึงก็เปิดสองดวง อันนึงก็เปิดข้างหน้า ใช่ไหมพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดู อ่า ตรงโน้นมันมีสองชั้นอยู่ น่าจะของเจสุแหละ เขาบอกว่าทำไว้ให้ลูกน้องเขา เดี๋ยวเราขอเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยไหมแม่
ว่าเขาวางแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะอืม
เออ สวยไหมอะไรอย่างงี้เนาะ อ่าโซนเนี้ยจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้น
ใช่
ของเจ๊สูนะครับเขาบอกว่าเมื่อกี้มีไปคุยกับเจ๊ละเจ๊บอกว่าทำไว้นั่งพักผ่อน
อืม อืม
เออไว้ให้พนักงานหรือเซลล์เนี่ยมานั่งดื่มและ drink กันว่างั้น <laughs> เออ
เราก็เลยมาดูแบบว่าถ้าเราซื้อไปอ่ะ เราจะจัดแบบไหนเออเหมือนเราแบบมาดูตัวอย่างอ่ะเออ
อ่า โอเค reference reference อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับอ่ายาวหกเมตรนะครับลึกสองเมตรสี่สิบสี่นะครับ
อืม
มีสองตู้นะครับไปเอาไปต่อกันนะครับแล้วก็มีระเบียงด้านหน้ามี terrace ด้านบนนะครับแล้วก็
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำได้อยู่ฝั่งโน้นแหละแล้วส่วนเนี้ยเป็นส่วนต่อเติมสามารถขึ้นทางบันไดวนนี้ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ
ค่ะ
จริงๆอ่ะพอเรามาดูปุ๊บเนี่ยมันมีไอเดียไว้แม่
อืม
ถ้าเราซื้อตู้ไปวางปุ๊บเราจะต่อระเบียงออกมาแบบนี้ทำหลังคายื่นออกมาอย่างนี้เพราะว่าเราจะได้พื้นที่หน้าบ้านเพิ่ม
อ่า ใช่ ใช่ อืม
จริงไหมแม่
จริง
ถือว่าตอบโจทย์นะทุกคน
มาดูเลือกตู้แล้วก็มาดูแบบด้วยว่า เออ เราควรวางแบบไหนอะไรเงี้ยแบบ ไม่ใช่แบบไปวางตู้แบบทื่อๆ
อืมใช่ถูกต้องนี่นี่คือการออกแบบนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ
เออ อืม
เนี่ยเพราะว่าพ่อทำอย่างเงี้ยแม่ใส่เสานะครับเนี่ยหกเมตรนะครับวางอย่างนี้เลยก็สวยนะเอาจริงๆสวยนะครับแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับเขาทำข้างบนเนี่ยมี
อืม ใช่
terrace นะทุกคนสามารถเดินข้างบนได้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาวางแผ่นนะมันก็แน่นมากเลยนะนี่นะครับถือว่าโอเคมากเลยนะครับทุกคนทำดีอ่ะนะครับดีมากเลยสวยนะ
ใช่ สวย
อืมสวยสวยนะครับอันนี้คือเขายังไม่เสร็จนะแค่เป็นส่วนโครงสร้างของเขานะครับ
อืม
ถือว่าตอบโจทย์อ่ะแม่
เขาวางตออันเนี้ย
อันนี้ footing เขาฐานเขานะครับสวยนะครับ
ฐานเขา ใช่
สองชั้นมีแบบแล้วแม่
ก็เหมือนเรามาเลือกตู้มาดูถึงที่ก็คือแบบ ก็ได้ดูแบบไปด้วยเนาะ
ใช่ถ้าคิดไม่ออกนะว่าทำยังไงนี่แหละมาดูหน้างานจริงแล้วจะเห็นนะครับ
อืม ใช่
มันสวยจริงครับทุกคน
แล้วตู้ก็มีแบบหลายลายหลายราคาด้วยเออ
อ่าหลายสีแต่จริงๆตู้แบบนี้ควรทำสีที่มันสวยๆหน่อยเอออ่ะไปเดี๋ยวดูกันนี่เลยนะครับตู้นี้บอกเลยว่าจัดได้เฟี้ยวมากแม่ลงตัว
อืม อืม
นี่พูดง่ายๆนะแม่นี่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆหลังเลย
ใช่
เนาะ
ใหญ่มากอ่ะ
ใช่อ่ะโอเคแดดร้อนเดี๋ยวเข้าร่มมันก่อนหลังจากที่ไปดูตู้ที่เขาออกแบบมาแบบนี้ถือว่าถูกใจแม่
อืม
เดี๋ยวตู้เราถ้าเกิดเราสั่งไปเราคงทำแบบนี้แหละดีไหม
ดี
เนาะมันได้พื้นที่ด้านหน้าแม่แล้วก็
อืม
สามารถที่จะเอาไว้นั่งเย็นๆมาก็นั่งเล่นนั่งคุยกันได้เนาะ
ใช่
แล้วแม่มองไปดิถ้าเกิดเราหันหน้ามาฝั่งนี้ด้วยก็จะเป็นเหมือนเขาแหละมันจะร่มตอนเย็น
อืม
เออไม่ร้อนนะอ่ะไปงั้นเดี๋ยวไปคุยเรื่องรายละเอียดกับเจ๊ก่อนนะครับ
ไป
นี่เลยนะตอนนี้ช่างกำลังเข้าติดแอร์นะครับทุกคน
ติดเน็ตเต็มเลย
นี่อันนี้ทำ YouTube เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อท่อคือไว้แค่นี้นะลุงเขาเขาโอ้ยเรียกลุงโกรธเลยบอกพี่เออขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็
แล้วเรามีตัวสวมขึ้นมาครับ
ตัวรับ ครับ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 
ครับ อันนี้เราใส่
ครับ
จาก
ชักโครก
ชักโครกลงไปแล้วก็เราก็ซื้อข้ออ่าใช่
ครับ มีตัวรับข้างล่างครับ
แล้วก็เราเราซื้อ ข้อต่อมาสวมเข้าเลยใส่สวมแบบนี้เลย
ครับครับครับ ครับผม
ข้องอเก้าสิบก็ได้
ครับ
สี่สิบห้าเนี่ยส่วนมากใส่สี่สิบห้า
ครับ
ใส่นี่จะมีลูกยางลูกยางรอง
ครับ ผมไปทำห้องน้ำแยกไว้ห้องหนึ่งละทำแยกต่างหากไว้ห้องหนึ่งอันนี้กะว่าเผื่อเราอยู่ในตรงในสวนก็คือเราไม่อยากออกจากจากห้องอะนะ
ครับ
เออมันปลอดภัยเราหน่อยไม่ใช่เดินออกไปมืดๆค่ำๆมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ครับ
แต่นี้เผื่อกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ย
นี่สบายแล้วเนี่ย ใช้กุญแจล็อกสบายเลย
แต่ว่า ครับ อ่ะนี่เลยนะครับ
แล้วมีน็อตใส่ตรงเนี้ย
ครับ
น็อตจับชักโครก
อ่าโอเค นี่อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ โอเคครับผมสำหรับการมาดูตู้คอนเทนเนอร์ที่ชลบุรีวันนี้นะก็
ค่ะ
สรุปว่าเราเอาตู้ข้างหลังนี่แหละสีขาวนะครับ
ใช่
ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ
ถูกใจเลยแหละอืม
อ่ะโอเคก็ตามดูด้วยแล้วกันแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะขนย้ายไปไว้ในที่บ้านสวนของเรานะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาตามดูกันแล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้เอาตู้ไปวางเฉยๆเราจะมีหลังคาแบบเมื่อกี้นั่นแหละ
ใช่ เรามาดูตัวอย่างเรียบร้อย
ใช่แม่ลองนึกนะ
อืม
หลังคายื่นออกมาสามเมตรอ่ะเนี่ยแม่สามเมตรก็อยู่ประมาณนี้เลยนะแม่เนี่ยแม่ลองเดินออกมามายืนตรงนี้ก่อนตรงขาพ่อโดยประมาณนะ
ค่ะ อืม
อ่ะเนี่ยเรามีหลังคายื่นมาขนาดนี้แม่คิดว่าพอไหม
อ๋อ
เอาไว้ตั้งโต๊ะนั่งลงนั่งเล่นถือว่าได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องของการทำอาหารอะไรก็คงทำอยู่แถวนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับเพราะว่า
ใช่
จะได้ประหยัดงบเราด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะพวกเราก็พามาเลือกดูตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่บริษัท
อืม แคร์บอยค่ะ
ใช่แล้วของเจสุนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะครับใครสนใจก็ลองแวะมาดูแล้วกันนะครับวันนี้เราพามาดูคร่าวๆว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้งั้นขอตัวไปก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย